นะครับหน้าการหน้างานหลังจากเลิกงานมาอาบน้ำอาบต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ มากินข้าวน้ำข้าวแรงด้วยกันนะครับเราจะได้จำลอง เอา
เทคนิคการเล่นดนตรีประกอบการเล่าเรื่องที่มีเพียงเสียงสล้อและเตหนาผสมผสานกัน
วัฒนธรรม
เกิดจากการฟังเรื่องเล่าของคนเก่าๆในชุมชน ถ่ายทอดถึงพื้นที่เหล่าป่าตาลในความทรงจำ จากวัดร้างเหลือร่องรอยเพียงฐานอิฐ จนยกฐานะขึ้นใหม่เป็นวัดศูนย์กลางชุมชนของอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยระยะเวลาไม่ถึงสิบปี เป็นการพัฒนาขึ้นจากความศรัทธาของผู้คนรอบวัด ซึ่งกว่าร้อยละแปดสิบมีเชื้อสายปกากยอ ลัวและม้ง กลุ่มชนที่มีเรื่องเล่าคู่กับชุมชนมายาวนาน และเป็นแรงบันดาลใจในการขับซอเล่าเรื่องของครูนรินทร์ศรีบุญเรือง ครูดนตรีไทยจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด กับครูสิงหาแซ่ตึง จากโรงเรียนสาธิตชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่า วิทยาลัยโพธิวิชาลัย จับคู่กันบรรเลงบทเพลงขับกล่อมให้ค่ำคืนรอบกองไฟ ภายในวัดเหล่าป่าตาลไม่เงียบเหงา และยังหวังสร้างแรงบันดาลใจกับศิลปินโครงการศิลปะธรรมะโปรเจกต์ที่รอรุ่งเช้าจะร่วมวาดภาพบนแผ่นไม้รอบผนังโบสถ์และวิหาร
เราก็เลือกเพลงนะฮะพร้อมกับการบรรเลงนะฮะ อยู่อยู่ที่มือของเขาว่าจะให้อ่อนจะให้เบา จะให้แรงเนี่ยครับ ตามชาวบ้านแล้วก็สื่อสื่ออารมณ์ตัวครับสื่ออารมณ์ในการเล่าเรื่องนะฮะถึงจะฮือว่าเรื่องเล่าของชาวบ้านที่ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยมันสมจริงอ่ามันม่วนมันคึกคืนหรือมันจะอ่อนหวานตื่นเต้นมากใดอย่างครับผมจากที่ได้ฟังเรื่องเล่าจากชาวบ้านนะครับก็ก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจนะครับแต่จะไม่แจ่มนะครับเนาะที่หนึ่งก็มีประเพณีนะครับที่ว่าที่ดีงามนะครับก็เป็นประเพณีแบบพื้นเมืองล้านนานะครับครับผมก็รู้ว่าการ จะแบ่งดินแดนของแม่แจ่มกะ การต่อผ้ากะครับต่อสิ้นตีนจกเนี่ยครับ
มีสี่เผ่าใหญ่ๆนะครับก็คือมีมีม้งด้วยแล้วก็มีละเวอหรือว่าละนะครับเนาะ แต่แต่เยอะสุดก็จะเป็นปากกายอก็เลยเครื่องดนตรีปากกายอเนี่ยคิดว่าสำคัญเหมือนกันนะครับที่จะเอามา เล่นนะครับถ้าไม่มีใครเล่นตอนนี้ก็ ก็จะหายไปละเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะไม่รู้จักเตนาอย่างนั้นเนาะชั่วเตนาก็มีเรื่องเล่านะครับเนาะผมจะเล่าว่าปากกายอนะเขาอยู่กับป่าใช่ไหมครับอยู่กับป่าเขาก็เลยรักษาป่าวันหนึ่งเขาไป สมัยก่อนนะเขาไปตัดไม้แล้วก็มันเหลือท่อนไม้เล็กๆอันนึงนะครับท่อนท่อนแบบโค้งๆหน่อยเนาะ ตัวไม้นะเขาก็มาทำบ้านหรือว่ารั้วรั้วบ้านอย่างเงี้ยนะครับแต่มันมันจะเหลือไม้ท่อนหนึ่งมันโค้งๆหน่อยเอ๊ะเขาเขาคิดว่าทำทำอะไรดีนะเขาก็เลยมาทำเป็นเครื่องดนตรีแล้วมาเล่นกันใช้ให้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยนะครับ
พี่น้องเอ๋ยเรากินปลาก็รักษาห้วยรักษานา
ครูดนตรีทั้งสองผูกพันกับพื้นที่ทำให้ที่ผ่านมาเมื่อวัดเหล่าป่าตาลมีงานบุญก็จะรวมเป็นวงดนตรีเล็กๆนำเสียงเพลงมาบรรเลงให้กับงาน เล่นเพลงของศิลปินปกาเกยอและอือทาหรือคำกลอนที่แสดงถึงความเป็นนักเล่าเรื่องตัวยงของคนเชื้อสายปกาเกยอ หรือนำเพลงที่คนเหนือคุ้นเคยอยู่แล้วเช่นล่องแม่ปิงสร้อยเวียงพิงน้อยใจยาและเพลงบัวคำจากวรรณกรรมพื้นบ้านเหนือมาบรรเลงล้วนเป็นบทเพลงสื่อความหมายวัฒนธรรมล้านนา
เครื่องดนตรีพื้นเมืองมันจะเป็นเฉพาะคนพื้นเมืองเขาเล่นใช่ไหมแต่ดนตรีมันไม่มันไม่พรมแดนเนาะเราคิดว่าน่าจะเล่นร่วมกันได้เราก็เลยมาปรับร่วมกันให้เล่น เพลงเพลงพื้นเมืองเมื่อกี้เราก็เอาเครื่องดนตรีของกะเหรี่ยงมาเล่นด้วยให้ให้คิดเป็นแบบเป็นพวกเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับเนาะมารวมกัน
เวลาปรับมาเล่นด้วยกันยากไหมคะ
ยากอยู่ครับเพราะว่าดนตรีพื้นเมืองก็จะอีกคีย์หนึ่งถ้าคนเล่นดนตรีแล้วก็ของเราก็จะอีกคีย์หนึ่ง
ผมว่าทำแบบนี้มันมีเรื่องเล่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆเนี่ยผมว่าเป็นความทรงจำอ่ะคือทุกคนมีโอกาสได้จับเชือกทุกคนมีโอกาสได้วาดรูปทุกคนมีโอกาสได้มาฟังเรื่องเล่าถึงแม้ว่าวันนี้เรื่องอาจจะไม่ได้มากนักแต่พรุ่งนี้มีอีกกินข้าวเสร็จปุ๊บ เล่าเรื่องเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านคือทุกคนมีความทรงจำแล้วมันมีโมเมนต์ถ้าเป็นภาษาละครคือมันมีภาพจำมันก็ยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าเออศิลปะเนี่ยมันสามารถทำให้คนรู้จัก ชีวิตแล้วก็เข้าใจเรื่องธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็กับตรงนี้เนี่ยพื้นที่ที่มีความหมายต่อชาวบ้านเองจริงๆนะครับมีความหมายต่อแบบพี่น้องในแม่แจ่มเองอะภาพศิลปะที่ผ่านเรื่องเล่า ภาพศิลปะที่ผ่าน การฟังแล้วก็ จรดปลาย ปลายผู้กันเนี่ยคิดว่าน่าจะมีความหมายมากๆ
ระยะการบูรณะวัดเหล่าป่าตาลขึ้นจากวัดร้างเมื่อ แปด ปีที่แล้ว มาถึงช่วงเวลาของการสร้างวิหาร โบสถ์เจดีย์รวมที่เดียวกัน โดยสลักขึ้นจากแผ่นไม้ทั้งหลัง ตามแบบสร้างอิงกับสถาปัตยกรรมพื้นเมืองเหนือ ปัจจุบันยังต้องต่อเติมอีกหลายส่วน ทำให้เกิดงานบุญหลายครั้งในรอบปี พร้อมกับเป็นพื้นที่ถ่ายทอดศิลปะการแสดงของท้องถิ่น และฟื้นฟูเครื่องดนตรีพิธีกรรม กลับมาใช้ตามธรรมเนียมประเพณีล้านนา น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน